มีทางบ้านถามมาว่า ผมโดนคุณไสยมนต์ดำ ไม่รู้จะทำยังไงขอคำแนะนำด้วยครับ คุณโยมบางทีเราก็คิดไปเองนะ แต่ว่าเพื่อความสบายใจ ให้ทำอย่างนี้ ไปรดน้ำมนต์ ที่วัดให้พระท่านสวดมนต์แล้วก็ ทำน้ำมนต์เสร็จแล้วรดน้ำมนต์ให้ เสร็จแล้วเราก็ไปสวดมนต์บูชาพระอรหังสัมมาแล้วนั่งสมาธิในโบสถ์ขอบารมีพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปเนี่ยปกปักรักษาเรา เพราะไม่มีอะไรที่จะเหนือกว่าพระรัตนตรัย พระรัตนตรัยสูงสุดแล้ว พออย่างนี้แล้ว อัปมงคลทั้งหลายก็จะพ้นจากตัวเราไป มงคลคุณความดีต่างๆก็จะบังเกิดขึ้นเนี่ย เราเองก็จะใจผ่องแผ้ว พอออกมาจากโบสถ์กลับบ้านเนี่ย โอ้โห รู้สึกสบายอกสบายใจ อะไรที่ดำๆที่คลุมเราอยู่เนี่ยหมดไปแล้วทุกอย่างเรียบร้อย จากนี้ไปดีตลอดเลย เจริญพร